วิธีการเพ้นผ้านะคะ ให้ตีเส้นตามขวาง เสร็จแล้วก็เราจะเพ้นจากเส้นตรงกลาง เพ้นปัดขึ้นแล้วก็ปัดลง จะใช้ได้ทั้งสองฝั่ง โดยตอนที่เราจะนำไปใช้แล้วก็ตัดแบ่งจากตรงกลางนะคะ ปัดพู่กันให้ระยะ ต้องให้เห็นช่วงนี้เป็นโคนแล้วช่วงนี้เป็นปลายกลีบนี่ค่ะ ปัดให้ได้ระยะประมาณนี้ค่ะ ต่อเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการเพ้นกลีบบัวนะคะ เราจะเว้นตรงกลางไว้ สีที่ใช้นี่เป็นสีผสมอาหารผสมกับกาวลาเท็กซ์แล้วก็น้ำนิดหน่อยนะคะ จะได้สีลักษณะประมาณนี้ เราจะใช้สีอ่อนสีเข้มก็ตามความต้องการของเรา สีเปลี่ยนได้ทุกสี จะใช้สีเขียว สีเหลือง สีแดง สีชมพูได้หมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นการเพ้นกลีบกล้วยไม้กลีบกล้วยไม้นี้เราสามารถปรับใช้กับผ้าเพ้นที่เป็นเส้นที่สอนไปตอนแรกได้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นอีกแบบอีกลักษณะหนึ่งคือเพ้นเฉพาะช่วงกลาง แล้วก็การนำมาใช้ก็จะได้งานเพ้นผ้าประมาณนี้นะคะ จะได้งานที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น